สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะ เช้านี้จะมาจับปลาพี่น้องนะครับเพราะว่าเป็นปลาทับทิม เลี้ยงไงแล้วนะครับขวัญใจชาวทุ่งเคยจับวิธีนี้เทื่อนึงแล้วนะครับว่ามันจับง่ายก็เลยสิมาให้พี่ให้น้องเบิ่ง นะครับพี่น้องคือเอา อาหารเม็ดนะครับ ไปโปรยโปรยโปรยริมน้ำมันก็จะหุ่มพึบมา เอาสวิงน้อยส่วนปั๊บนะครับตักกินเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปไปเบิ่งน้ำกันพี่น้องนะครับอ่ะเราจะเอากล้องตั้งไปเทิงเหนือเนาะนะครับได้ขึ้นมาจะเสียมาโซ่ว่าเสด็จตัวน้อยตัวใหญ่ซะเลยอ่ะตามไปดู ไปพี่น้อง โอ้โห แม่งเว้ย โอ้หมวกรถพ่อหมวก โอ้บริกิน อ่ะปลาก็บริกินซะดอกพี่น้องหมาก็มากัดกันใส่ คนก็ปีนเผาลงสา อ่ะเอาแต่ปลาแล้วมาให้พี่ให้น้องเบิ้งนะครับเป็นปลาทับทิมที่เลี้ยงไว้นะครับพี่น้องกุละปล่อยแต่เดือนสิงหาไปละแต่ว่าน้ำสิเบิดนี่จากแล้ว นะครับอ่ะตัวพ่อปิ้งกับพ่อปิ้งเนาะตัวบ่พ่อปิ้งกับบ่พ่อปิ้ง นะครับเมื่อวานเอาขึ้น สองสามตัวไปปิ้งมันจวดๆได้เลยพี่น้องนะครับ อ่ะมื่อนี้ก็อ่านว่าสิปิ้งอีก ปิ้งแต่มันไรสงสัยเว้นกำมีกิน นี่ปีนเผาลงเนาะ อ่ะยาหัวเถอะบ่ได้กินมื้อนี้ หนึ่งข้าวโพดไว้อยู่สองอัน กินมาข้าวโพดนี่ละแทนนะครับ ไปกัดแต่กัดโอ้ยหูสวยเบิดพิษบูพี่น้อง พุ่นน่ะหลังมีแต่ห้อยแขว เป็นหมาพันตัวสูบ่ขึ้นจังได มีแต่น้ำลายเขาเต็มกลางหลัง อ่ะเบิ่งปลาตัว นี่ครับเป็นปลาทับทิมที่กินตัวปลานิ่นดำสีดำๆก็มีด้วยพี่น้องมัน อยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็ปลาตะเพียนปลาตะเพียนบ่ออกจากไตเหอะเลย บ่ออกจากไตเหอะนั่นเลยเนาะนะครับ อ่ะ เอามาให้พี่ให้น้องเบิ่ง อาหารหนาแรงพี่น้องนะครับหลังจากหาบ่ได้ หมู่บ้านก็อ่านว่าจะไปงมหอยกันมาเอกก็บ่ได้ซ้ำ นะครับก็คงจะได้ อยู่ในสาเนี่ยแหล้วเนาะเป็นแหล่งอาหารเอาขึ้น ปิ้งตัวหนึงสองตัวป่นตัวหนึงสองตัวก็คงจะอิ่ม นะครับประหยัดประหยัดนะยุคโควิดเนาะเงินค้ำก็ลอยล้อ <laughs> นะครับพี่น้องอ่ะคลิปนี้สั้นๆแค่นี้พี่น้องนะครับคลิปหน้าไม่ยังดีๆจังพอกันไหม คลิปหน้า <coughs> เดี๋ยวจะ มีวิธีเอ่อ อีหยังดีจะนำเสนอพี่นำเสนอน้องอีก คลิปนี้ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์นะครับพร้อมกับ เบื้องหลังการถ่ายทำ <laughs> ที่ปีนเผาลงเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะท่านี้ละสวัสดีครับเก็บขิงแล้ว เดะเด้งแล้วแอลนะไม่ไม่แอลรถหรอวะใส่งานได้บ่แอลนี่ <laughs> นางเอกบ่จมซะบ่แอลรถนี่